อิ๋วจะปา OPPO กลางงานเปิดตัว ไม่เป็นไร
วันนี้อิวอยู่ที่งานเปิดตัว OPPO เอ หก Pro ห้าจี รอบนี้ถูกใจเหล่าสายเกมสุดๆ เพราะมาพร้อมหน้าจอ AMOLED สว่างพิเศษคมชัด มีระบบระบายความร้อน Super Cool วี ซี และแบตขนาดใหญ่เลยค่ะ และยังสามารถแต่งรูปง่ายๆด้วย เอ ไอ ในเครื่องแบบไม่ต้องโหลดแอปเพิ่มเลย แล้วก็แชร์ง่ายด้วย O Plus Connect ที่สามารถแชร์ไปเครื่องไหนก็ได้ง่ายๆเลยค่ะ ที่อิวชอบมากก็คือดีไซน์บางเบา พกง่าย แต่ว่าทนทานสุดๆ ตกกี่ครั้งก็ยังหยิบขึ้นมาใช้งานใหม่ได้สบายๆเลย มี สอง สีให้เลือกนะคะ มี Stellar Blue และสีชมพู Coral Pink ค่ะ ส่วนตัวอิ๋วว่าอิ๋วชอบสี Coral Pink สุดๆ เพราะว่าเขามีลูกเล่นตรงด้านหลัง มีลายดอกไม้สวยๆ เก๋ๆ ถูกใจสายหวานแบบอิ๋วเลย ภายในงานนะคะก็มีมินิคอนเสิร์ตจาก Pixie ด้วยตัวจริงคือสวยแล้วก็ damage แรงมาก รวมถึงโทมัสก้องที่แข่งขันเกมกันสนุกแล้วก็น่ารักกันมากๆ ไม่แพ้ OPPO เอ หก Pro ห้าจี เลยค่ะ ครบทั้งเรื่องเกมกล้องดีไซน์ ราคาเริ่มต้นแค่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท คุ้มมาก อย่าลืมไปลองกันนะคะ